เอ้ยนี่ไม่วิดีโอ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 ครับ
เพื่อนๆไปไหนจะไปลอยกระทงต่อ
ปีนี้ปีปีที่เดี๋ยว สองห้าหกเจ็ด นะ เราลอยกระทงกับพ่อโอเค นะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะพ่อจะถ่ายไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขอบขอบอยู่นะ นี่นะครับเพื่อนๆกระทงปีสองห้าหกเจ็ดของเป็นนายนะครับนี่เป็นนายเลือกซื้อเองนะ
เฮ้ยดอกไม้ไปแล้วดอกไม้ไปแล้ว
ไหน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 ลงไหมลงไหมเอ้ยมันไม่ลงเหรอ
เอ้ยเอ้ยชน
มันไม่ลงเหรอ
ชนเอ้ย
มันไม่ลงเหรอเฮ้ยไม่ลงเหรอเป็นนายสไลเดอร์ลงส่งตามไปดิสไลเดอร์แต่ลูกนะอ่าเรียนเก่งๆนะครับไปเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปแล้วนะโอ้ย
เอ้ยเขียนแบบ
นี่ลอยกระทงทรงเพชรนะครับเพื่อนๆ เป็นนายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้ดิพ่อขอถ่ายให้ติดป้ายตรงนั้นด้วย บอกเพื่อนๆดิ
เพื่อนๆวันนี้เรามาลอยกระทงกัน
เชิญ
เชิญ
ไปเป็นนายพาเพื่อนๆดู บรรยากาศการ ลอยกระทงนะครับ เพชรบุรีนะครับ นี่
พ่อพ่อซื้อกระทงก่อนไหม
ครับ ฮะ
ซื้อกระทงก่อนไหม
อาซื้อกระทงก่อนก็ได้ไปอาพาไปซื้อกระทงตรงไหนดี อ่าเป็นนายพาซื้อกระทงก่อนนะเพื่อนๆ ไป อ่า นี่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  นี่บรรยากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่กระทงไปทางนู้นอ่าอันนี้เขา แจกฟรี เขาแจกฟรีหนูหนูกินกินแตงโมไหม
ไม่กิน
อ่า
ที่บ้านมีแตงโมอยู่แล้ว
เฮ้ยสื่อดีเคมาเล่นดนตรีนี่นาไปทักทายสื่อดีเคหน่อยดิ สื่อดีเคสื่อดีเคสื่อดีเค โอ้โหสวัสดีครับอากาเมนอน ไปไหนสวัสดีสื่อดีเคยัง
สวัสดีแล้ว
นี่สวัสดีทุกคนยัง เออ เดี๋ยวพี่เอาเล่นดนตรีกันป่ะเราไปเจอกัน สวัสดีครับ นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันตรงนี้นี่นี่นี่ โอ้ฟึบ
เฮ้ยเจมส์
อ้าวเพื่อนเหรอ โอ้โหกระทงกันทำกระทงกันดูนี่ เอ้ปีที่แล้วเราซื้อกระทงตรงไหนเนาะ
ไม่รู้
เอาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้ว อ๋อ นู่นนู่นร้านนู้นแหละร้านเดิมที่ที่แม่เคยซื้อปีที่แล้วอ่าเพื่อนก็มาเห็นไหม
คนละทีใช่ไหม รู้ว่าตั้งคนนั้นเขาตั้งแต่อนุบาล
เหรอ
ใช่ อนุบาลสามตอนนี้ไม่ส่ง
หนูเดินซ้ายมา หนูเดินทางซ้าย ครับ
นู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกองที่เราเคยทำกันเนี่ย เป็นนายโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่นี่กองที่เป็นนายเคยประกอบเลยเนี่ยคล้ายกันเลย โอ้โห อ่า ให้แม่ป้าบอกกองวัยรุ่นเลยไหมเป็นนายลองยืนตรงนี้ดิพ่อถ่ายตรงนี้หน่อยเป็นนายทำยืนตีกองนี่ ทำยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย หนูยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย
ฟังหน้ามาเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่พ่อก็ถ่ายว่าว่า โอ้ <laughs> ใช้เหมือนเราเลยเนี่ย ใช้เหมือนเราเลยไหนไหนไหนไอ้นี่หม้อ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 อันนี้หม้อ อันนี้กระป๋องที่หนูเคยตีนี่
ไม่เนี่ยอันนี้หมูกระทะ
หมูกระทะเลย
เออ
เออ เออ ไป ไป เดี๋ยวเราซื้อกระทงกันนะครับ นี่สวยๆงั้นเลยอ่ะเป็นนายเลือก ดูดิมันมีทั้งหน้าแบบนี้มันมีทั้งหน้าแบบนี้ อ่า อ่าแบบนี้เหรอดูก่อนไหมดูอย่างอื่นก่อนไหมอ่าลองดูดิอันนี้นะอ่าอันนี้ครับเท่าไหร่ครับถามป้าเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับสี่สิบบาทครับผม เป็นนายถือกล้องให้พ่อที่พ่อ
จะจะลอยเลยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวลอยเลยไม่ต้องใส่ถุงครับเดี๋ยวลอย
เอาเอาไปแค่สักจุดไหมคะ
ตรงตรงนั้นมีจุดมั้ง
อ๋อได้ค่ะ
ครับ
ไปไปไปแล้วสิบบาท
อ่านเป็นนายถือดีกว่า ครับ ไหนดูหน่อยดูหน่อยโอ้โห สวยจริงๆเลยเนี่ย
แต่กระทงแต่กระทงที่โรงเรียนหนูทำมาจากอาหารปลา
เดี๋ยวเป็นนายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะพ่อจะถ่ายไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขอบขอบเดี๋ยวนะ นี่นะครับเพื่อนๆกระทงปีสองห้าหกเจ็ดของเป็นนายนะครับนี่เป็นนายเลือกซื้อเองนะ เท่าราคาเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบบาทนะ
เท่ากับค่าอาหารทั้งหมดเลย
นี่ นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ดูดูทั้งโต๊ะทั้งโต๊ะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้โต๊ะโต๊ะเป็นอย่างนี้นี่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 
ได้ค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ นี่นี่ทั้งโต๊ะเป็นแบบนี้
เอาน้องมายืนข้างหน้านี่ก็ได้
นี่ทั้งโต๊ะเป็นแบบนี้ นี่ นี่โอ้พี่พี่พี่เห็นเป็นนายซื้อพี่พี่อยากซื้อเลยเห็นไหม เพื่อนๆ เดี๋ยวตรงมาตรงนี้เลยนะ
พ่อรู้ป่ะว่ากระทงกระทงที่หนูทำเป็นดอกไม้อะ
เอาที่หนูทำเป็นดอกไม้เหรอ
ใช่เป็นขนมเป็นขนม ขนมปังแล้วก็เอาดอกไม้มา
โอเคเดิน พาไปเดี๋ยวพี่นายพาไปลอยกระทงเลยนะ มันติดอยู่ที่ นั่นไง
อ๋อตอนฝนตกกันนะ
ใช่ นี่นายเดินถือกระทงมา
รองเท้าหลุด
ถือกระทงมาถือกระทงมา ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่งพ่อถ่ายเรื่อยๆพ่อแค่จะเดินนำหน้าหนูแค่นั้นเองหนูไม่ต้องรีบ ครับ อ่า นี่ นี่ถึงที่ลอยกระทงแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวต้องจุดเทียนนี่ก่อนนะ
อ่าหนูหนูถือให้
ฮะ
ถือกล้องให้
ไม่อะไม่ต้องถือที่พ่อจุดได้หนูถือเลย ถือเลยอ่ะถืออะไรไป เดินขึ้นไป อ่ามามามาทำตามพ่อมา มาดิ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  แค่ยื่นยื่นให้ตรงเนี้ยปลายปลายเนี่ยโดน ฟืบ อ่า แค่นั้นเองอ่าแค่นั้นเอง เออ แล้วก็แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอ้นี่ ธูปให้ติดสักหน่อยหนึ่ง ให้ธูปติดสักหน่อยหนึ่ง ลมมันแรง นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเป็นนายจะลอยกระทงให้ดูนะอ่ะค่อยๆเดินลูก เดี๋ยวค่อยอธิษฐาน อ่ะรอพี่ๆก่อน
เฮ้ยเราว่าเราไปรอรอข้างล่าง
อ่ะไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นนายนี่วันนี้เราลอยกระทงด้วยกันนะปีนี้นะอ่าเดี๋ยวก่อนจะก่อนจะปล่อยกระทงเนี่ยเราจะอธิษฐานก่อนนะ กระทงครับ พระแม่คงคาครับ พูดตามพ่อ
พ่อแม่ของข้าครับ
อ่าหนูมาขอขมาพระแม่คงคานะครับ
หนูมาขอขมา อะไรนะ
พระแม่คงคา
พ่อแม่ของข้านะครับ
อ่าปีนี้เป็นนายกับพ่อมาลอยกระทงนะครับ
ปีนี้เป็นนายกับพ่อมาลอยกระทงนะครับ
ขอให้หมดความทุกข์ความโศกนะลูกนะ อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆกับลูกนะอ่าเรียนเก่งๆนะครับไป เพื่อนๆเพื่อนๆไปแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เสียหลับเหรอเสียหลับเหรอเสียหลับเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เฮ้ยกระทงมันมันติดตรงนั้นมันเฮ้ยดอกไม้ไปแล้วดอกไม้ไปแล้ว
ไหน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 ลงไหมลงไหมเฮ้ยมันไม่ลงเหรอ
เอ้ยเอ้ยชนเอ้ยชนเอ้ย
มันไม่ลงเหรอ มันไม่ลงเหรอเฮ้ยไม่ลงเหรอเป็นนายสไลเดอร์ลงตรงกลางไปดิสไลเดอร์ตามไปดิสไลเดอร์ตามไปป่ะ
ไม่มี มีมีคนมีมีคนอยู่
อ่ามีคนไปนั่นใช่ไหม หาอะไรกินไหมลูก
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมีอาหารแล้ว